ปุถุชนเนี่ยที่เรียกว่าปุถุชนไม่มีทางจะปิดนรกได้ เพราะยังมีจิตใจที่ทำดีคิดดีคิดชั่วอยู่
หลวงตาถามมีคำถามก็ถามว่าทำเช่นใดจะพ้นนรก
ก็ อยากพ้นนรกก็เข้าสู่กระแสนิพพานคือเป็นพระโสดาบันก็คือฝึก อานาปานสติเนี่ยนะ ตัดกระแสคำว่าเข้าสู่กระแสนิพพานเนี่ยพระโสดาบันคือภพชาติจะสั้นลง คือต้องเห็นเหตุ เห็นความคิดเกิดดับเกิดดับไม่เข้าไปยุ่งเนี่ย นั่นแหละเลือกตัดกระแสแห่งภพสั้นลงพระโสดาบันไม่ใช่ไปเกิด7 ชาตินะ อย่าง พูดกันนะ เนี่ยมีคนพูดบ่อยเหลือเกินว่าพระโสดาบันเกิดอีก7 ชาติอย่างนี้ มาเกิดเป็นมนุษย์อีก7 ครั้งอย่างเงี้ย โอ้โหทั้งนั้นมึงก็เป็นผีโสดาบันเถอะมึงตายไป ฮะ งั้นมึงก็เป็นโสดาบันแต่ในท้องสิถ้าห่อไปได้ความเป็นโสดาบัน ความโสเป็นการเป็นโสดาบันเข้าสู่กระแสนิพพานนี่หมายถึง ภพชาติสั้นลง
เพราะว่าเริ่มเห็นเหตุ
เริ่มตัดกระแสแห่งการเกิด ได้ แต่สมาธิยังไม่สมบูรณ์
มันหยุดบ่ได้
ยังหยุดไม่ได้ยังหยุดกระแสแห่งการเกิดไม่ได้คือหยุดกระแสแห่งความปรุงแต่งไม่ได้แต่เห็นแล้วสั้นลงแล้ว นี่คือภพชาติสั้นลงในลักษณะนี้ไม่ใช่ความเป็นจริงเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ไปเกิด7 ชาติ ชาติอีกแล้ว เนี่ยกลายเป็นมิจฉาทิฏฐิสัตตทิฏฐิได้ ถ้าเราไปคิดว่าพระโสดาบันไปเกิด7 ชาติ
มันมีอะไรกับของโลกอีกจะขึ้น
แล้ว คำว่าชาติที่เรียกนี่หมายถึงยังไง
หมายถึงกระแสปฏิจจสมุปบาทสั้นลง วงจรติดขัดแล้ว นะ
จากเจ็ดเจ็ดนี่จากเจ็ดจากเท่าไหร่ครับหรือเจ็ดจากเท่าไหร่
ไม่พูดถึงไม่ได้พูดถึงว่าอยาก
จากทั้งหมดใช่ไหม
ท่านอุปมาว่าภพชาติเนี่ย อเนกอนันต์เหมือนเปรียบเหมือนภูเขาสุเมรุราช แต่เหลืออยู่แค่จอมปลวกนี่คือภพชาติหมายถึงตัดกระแสแห่งการเกิดสั้นลงนี่คือเข้ากระแสนิพพาน เข้ากระแสนิพพานหมายถึงมีกำลังศีลสมาธิปัญญาวิปัสสนาพร้อมแล้ว แต่ยังไม่เสถียร หลวงตาใช้คำนี้ดีกว่า ไม่เสถียร
เห็นแล้วว่าการปรุงออกไปในภพบ่ค่ะหลวงตา
ใช่ ถ้ายังไม่เห็นโทษของมโนกรรมนี่ไม่มีทาง ที่จะหยุดการทำชั่วได้ เพราะปุถุชนยังไงก็ต้องทำชั่ว เพราะหยุดกระแสแห่งอารมณ์ไม่ได้ หยุดกระแสแห่งความคิดไม่ได้การปรุงแต่งไม่ได้ มันต้องมีคิดดีคิดชั่วย่อมทำดีทำชั่วเห็นไหม ไม่มีทางที่จะปิดนรกได้ นั่นคือปุถุชน เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ถึงเห็นว่าเรื่องที่เขาทำชั่วเขาด่าพวกเราเนี่ยมันเป็นธรรมดาพวกนี้ปิดยังไงยังไงก็ต้องสงสัย สงสัยครูบาอาจารย์สงสัยในธรรมพระพุทธเจ้า เห็นไหมมันเลยปิดไม่ได้มันก็ไปตำหนิติเตียนครูบาอาจารย์ บางทีก็ไปตำหนิพระอรหันต์เข้ามึงจะโดนขนาดนั้น เห็นไหม ไม่ได้หมายถึงการเกิดเป็นมนุษย์อีก7 ครั้งไปเป็นเทวดาเป็นสัตว์อย่างนี้ไม่ใช่ นะพระโสดาบันบางทีเนี่ยก่อนจะตายเป็นพระอรหันต์ไปเลย นะ เพราะใกล้จะตายนั่นแหละ เห็นไหมพระอานนท์ก็เป็นพระโสดาบันตั้งแต่บวชแล้วนะ ก็มาเป็นพระอรหันต์ตอนในชาตินี้แหละ ภพชาติเนี่ยมันสั้นลงในกระแสแห่งจิตแห่งปฏิจจสมุปบาท เพราะว่าเห็นเหตุ
อนาถาอิหยังค่ะ
ฮะ
อนาถา
อนาถาวินทกเศรษฐีก็เป็นพระอรหันต์ตอนใกล้ตาย จำไว้เพราะอานิสงส์แห่งอานาปานสติเนี่ยแห่งศีลสมาธิปัญญาเนี่ยมันตัดกระแสแห่งความคิดแห่งการปรุงแต่งสั้นลงสั้นลง นะ ไม่ใช่ไปเกิด7 ชาติแหม คือเข้าสู่โลกุตระนั่นแหละ เขาอย่าปิดนรก นอกนั้นไม่มีทาง
เรามันสิรู้ได้บ่คะหลวงตาว่ามันสิตายมันสิอันนี้ตอนดับหรือขณะที่
ไม่รู้หรอก แต่สัพพัญญูรู้พระพุทธเจ้า <laughs> นอกนั้นไม่มีทางสาวกไม่มีทาง
เพราะว่าเคยฟังอนาถานั่นคือเพิ่นนิมนต์พระอิหยังล่ะไปเทศน์
ไม่สาวกนี่ไม่มีทางรู้ นอกจากสัพพัญญูนอกจากพระพุทธเจ้าถึงจะรู้นิสัยสัตว์ว่าคนนั้นจะบรรลุหรือไม่บรรลุ มีองค์เดียว สาวกนี่ไม่มีทางมึงจะมีสมาบัติงั้นสมาบัติ อภิญญา5สมาบัติ8อย่างมันก็รู้สิ ไม่รู้หรอกไม่รู้เรื่องหรอกพวกเขาสมาบัติก็ จะใช้กำลังของฌานสมาบัติไปรู้พวกนี้ไม่มีทาง งั้นเทวทัตก็รู้พระโสดาบันสิ จะไปทำบาปทำหาอะไรล่ะแล้วมันรู้ จริงไหม
แต่ว่าคนละเรื่อง
คนละเรื่อง ไม่ใช่ว่าเข้าสมาบัติแล้วไปรู้อย่างนั้นอย่างนี้รู้ขี้เนี่ย ฮะไม่มีทาง สมาบัติเนี่ยเข้าฌานลึกๆเนี่ยพวกฤาษีเนี่ยว่ารู้เรื่องอย่างนั้นหรือภพชาติอย่างนั้น ไม่มีทาง ถ้ามันรู้การเกิดการดับขนาดนั้นล่ะมันก็ต้องมีศีลมีธรรมที่ประกอบ จริงไหมมันจะไปทำชั่วได้ไงมันจะไปอยาก ได้ของใครทำไม เอามาทำไม จริงไหมอ่ะ เพราะความไม่รู้เนี่ยแหละวิชายังเต็มหัวมึงอย่าไปรู้ได้ไงมันก็จะต่างกับปุถุชนยังไงนี่เขาเรียกว่าฌานโลกี นี่มันต่างกันฌานโลกีกับโลกียะมันจะ กับโลกุตระมันจะต่างกันตรงนี้ โลกุตระหมายถึงพระโสดาบันขึ้นไป เป็นออโต้เพราะเป็นออโต้เนี่ยเห็นความคิดปรุงแต่งเนี่ยเห็นปฏิจจสมุปบาทเนี่ย นะ แล้วก็มีศีลสมาธิปัญญาแล้วนะ
สมบูรณ์
ยังพระโสดาบันยังไม่สมบูรณ์ ยังกระท่อนกระแท่นแบบไม่เสถียรมันถึงดับอารมณ์กามไม่ได้ราคะไม่ได้ไง นอกจากอนาคามีถึงเข้าไปสู่กระแสแห่งโลกุตระที่สมบูรณ์ สมาธิของ พระอนาคามีนี้สมบูรณ์ หรืออนันตริยสมาธินั่นเอง อนันต์ก็แปลว่าเชื่อมสติเชื่อมกับปัญญาเนี่ยกับสมาธิเนี่ย เชื่อมเหมือนสายน้ำแต่ยังดับตัวเองไม่ได้ ยังดับอุปาทานไม่ได้ดับตัวกูของกูไม่ได้ พระอนาคามียังมีอัตตาอยู่นะ ยังมีตัวตนอยู่นะ เนี่ยมันเข้าใจผิดนะคำว่าพระโสดาบันเนี่ยเห็นว่าไม่มีตัวตนเนี่ยไม่ใช่ ขนาดอนาคามียังมีตัวตนอยู่นะ
ดับโตได้คือพระอรหันต์
ใช่ ถ้าดับอัตตาก็ไปสู่สุญญตาได้นอกจากมีพระอรหันต์เท่านั้นอนาคามียังมีตัวอยู่ยังมีมานะอยู่เห็นไหมมีตัวก็มีมานะ ยังว่าตัวคนอื่นเสมอตัวคนอื่นสูงกว่าตัวคนอื่นต่ำกว่าตัวอยู่เพราะมีตัวไง ยังมีความเห็นแก่ตัวอยู่นะ
คือยังมีเจตนาอยู่ใช่ไหมครับ
มี พระอนาคามีนี่มีนะ แต่มีสมาธิวิปัสสนาเนี่ย ค่อนข้างเท่ากับพระโสดาเท่ากับพระอรหันต์แล้วแต่ผิดกันที่ว่ายังดับ ยังเข้าสู่สุญญตาไม่ได้ เข้าใจไหม
จ่อแล้ว
จอแล้ว พูดถึง จะพูดถึงจอแล้วมันไปไกลนะไอ้เจ้านะ
อย่างนี้ พูดอย่างนี้ได้ไหมครับว่า พอเข้าถึงพระโสดาบันแล้วเนี่ยพอเข้าถึงผ่านพระโสดาบันแล้วนี่ก็จะไม่มีอะไรที่จะมาสามารถหยุดยั้งกระแสที่จะเข้าถึงได้ในชีวิตนี้
ไม่ได้เลย เพราะโลกุตระหมายถึงเป็นเองแล้ว พอคำว่าเป็นเองไม่ได้ทำนะมันจะรันเข้าไปสู่กระแสของมันเอง
หมายถึงว่าถ้าไต่มาถึงยอดแล้วพอถึงนี้ปุ๊บก็คือไหลไปไม่มีหยุด
เอาอย่างนี้ว่าเป็นออโต้แล้ว พระโสดาบันนี่เป็นออโต้แล้ว โลกุตระแปลว่าไม่ได้ทำมันถึงไม่เสื่อมไงเพราะไม่ได้ทำ จะช้าหรือเร็วแค่นั้นแหละ
แค่รอเวลา
รอเวลามันจะเป็นของมันเอง เหมือนเกียร์ออโต้เนี่ยเข้าไปแล้ววิ่งเร็วหรือวิ่งช้าแค่นั้นแหละ นะ สำหรับโลกียฌานเนี่ยโลกีเนี่ยโลกเนี่ยหมายถึงยังทำอยู่ยังทำความเพียรยังต้องประกอบความเพียรอยู่ ยังต้องมีรูปแบบอยู่แต่พระโสดาบันเนี่ยไม่มีรูปแบบแล้ว เนี่ยคือมันต่างกันตรงเนี้ย เราจะเห็นเลยว่าโลกียะเนี่ย หรือปุถุชนเนี่ยที่เรียกว่าปุถุชนไม่มีทางจะปิดนรกได้ เพราะยังมีจิตใจที่ทำดีคิดดีคิดชั่วอยู่
ถามว่ามีตัวตนแล้วแบบบ่ยึดได้บ่
ไม่มีทางไอ้ตัวตนมึงละยึดตัวยึด นะ การวางที่แท้จริงเนี่ยเหมือนกับเขาบอกพระโสดาบันเนี่ย เขาเรียกอะไรนะสังโยชน์ อันเนี้ย
ละสักกายทิฏฐิ
สักกายทิฏฐิสักกายทิฏฐิเนี่ยไม่มีทาง อันนี้พูดถึงถ้าเป็นเนี่ยมันอภิธรรมมันผิดตรงนี้ว่าสังโยชน์หนึ่งรักสักกายทิฏฐิเนี่ย ว่า เห็นว่าไม่มีตัวตนเนี่ยใช่เห็นแต่ยังดับตัวตนไม่ได้
มีแต่คือเป็นมีแต่ไม่ยึด
ไม่ใช่ยังดับมันไม่ได้ ใช้คำว่ามีแล้วไม่ยึดไม่ได้หรอก
มันอันนี้เป็นเห็นเหตุบ่เกิดจากเฮามากค่ะบ่
แล้วแต่ตัวนั้นแล้วแต่นั่นแต่ว่าสำหรับพระโสดาบันเนี่ยสำหรับหลวงตานะ ถือว่าเห็นเหตุ ตัวตนนี่แหละคือตัวทุกข์ นะเห็นเหตุของทุกข์แล้ว นะแต่ปุถุชนไม่มีทางที่จะเห็นเหตุแห่งทุกข์ ยังเพลินไปอยู่กับความคิดปรุงแต่งอยู่ เห็นความคิดนะ